สวัสดีครับ สุขสบายสไตล์ทองด้วงนะครับ วันนี้เราออกมานอกสถานที่ กันอีกแล้วนะครับ ผมอยู่มาอยู่ที่ ห้างแห่งหนึ่งนะครับ ก็มาดู รายละเอียดแล้วก็ การเปิดประเทศของเราตั้งแต่วันที่หนึ่งมาเนี่ย เรา มีการเคลื่อนไหวของ เอ่อคนไทยเรายังไงบ้าง มีความกระตือรือร้น หรือว่าเรามีความ รู้สึกตื่นตัวกับสถานการณ์ที่เรา ถูกปิด ทั้งห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้า ร้านอาหารต่างๆนานามานานพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เราอาจจะ เห็นถึงความคึกคัก เห็นถึงกำลังใจ เห็นถึง เราจะสังเกตได้ว่าเห็นถึง ร้านค้าหรือพนักงานรู้สึกว่ามีความหวัง และรู้สึกว่ามีกำลังใจมีพลังที่จะต่อสู้ แล้วก็จะเดิน ก้าวไปสู่ สิ่งที่เขาคาดหวัง แล้วก็ สิ่งที่ลำบากและอดทนมาหลายเดือน ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่า ไม่อาจจะกำหนดแล้วก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ ดี แต่ก็อาจจะลำบากใจคนบางคน นะครับ หรือ บางส่วนที่ยังไม่ไม่มีหนทางหรือยังแก้ไข หรือยังไม่พบทางออกอะไร นะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจ แล้วก็อยากจะฝากให้กับ คนที่ทำงานและคนที่ปฏิบัติการ อย่าเพิ่งไปคาดหวัง อย่าเพิ่งไปท้อแท้ แล้วก็อย่าไปสิ้นหวัง บางทีเราอาจจะ ไม่ต้องเป็นเจ้าของร้านค้าก่อน เราอาจจะ มีโอกาสได้เปลี่ยนอาชีพ ที่ที่เราไปค้นพบใหม่ๆก็ได้ หรืออาจจะ ไปทำอาชีพที่เรา มีความชำนาญแล้วก็ ก็ริเริ่มกลับขึ้นมาใหม่ได้ แต่ถ้าเราจะเห็นได้เลยก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีก่อนก็คือ การคาดหวัง แล้วก็กำลังใจ แล้วก็ สิ่งที่ใครให้เราไม่ได้เลย คือครอบครัวนะครับ สิ่งเหล่านี้เราจะต้อง <coughs> ให้ความเชื่อมั่น กับตัวเราแล้วก็คนรอบข้าง เพื่อเราจะได้เดินต่อไปใน ภารกิจต่างๆที่เราจะเดินนะครับ ลองลองดูมองดูไปรอบๆนะครับ นะฮะ เราก็จะเห็นได้ว่า ทุกคนพนักงานก็รู้สึกว่าหน้าตาเบิกบานชุ่มชื้น แล้วก็มีพลังมีกำลังใจกัน นะครับ วันนี้ ผมเองเนี่ยก็ ก็ไปทานอาหารแล้วก็ได้ซื้ออาหารไปฝากคน หลายคน แล้วก็ถ้าเราอยู่ในจุดที่เราพอจะช่วยได้นะครับคุณผู้ชมฟังครับถ้าเราอยู่ในจุดที่เราจะช่วยใครได้แล้วก็ ทำอะไรให้ใครเล็กๆน้อยๆผมเชื่อว่ามันก็น่าจะเป็น ความสุขอย่างหนึ่งที่ ที่พอจะช่วยกันได้ในเพื่อนมนุษย์ในยามยากนะครับ เราแบ่งปัน มากน้อยไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือ เรามีใจให้กันต่างหาก แล้วก็ หาทางออกแล้วก็เอาวิชาความรู้ หรือองค์ความรู้ที่เรามีหรือประสบการณ์จากสิ่งที่เขาไม่รู้แล้วเขากำลังทำอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเรารู้หรือเรา เราคิดว่าเฮ้ยเขาทำแบบนี้แล้วมันจะดีกว่าเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ย หันกลับมาช่วยเขา แล้วก็ช่วยจะให้เป็นคำแนะนำคำพูดหรือประสบการณ์ของเราแชร์ให้เขาออกไปส่วนเขาจะรับรู้รับฟังไปแค่ไหน มันเป็นวิจารณญาณของ คุณผู้ฟังแล้วนะครับรายการสุขสบายสไตล์ทองด้วงนะครับก็มีเรื่องราวแบบนี้นะครับมาเล่าสู่กันฟัง ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อคนหลายๆคนนะครับเพื่อเราจะได้ มาใช้ ชีวิตอยู่ร่วมกันแบบ สุขสันต์นะครับ สวัสดีครับสุขสบายสไตล์ทองด้วงครับสวัสดีครับ